ไปต่อที่การจัดการแข่งขันวิ่งเป็นครั้งแรกของสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กับการจัดงาน Thai Athletics Run 2025 ครับงานนี้บรรดานักกีฬาทีมชาติไทยก็ชวนประชาชนทั่วไปครับมาร่วมสนับสนุนนักกีฬาไทยไปสู่เวทีโลกด้วยการมาสมัครแข่งขันวิ่งรายการนี้ครับ วันนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำทีมนักกรีฑาทีมชาติไทยเข้าร่วมถ่ายทำวิดีโอ teaser ประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานเดินวิ่ง Thai Athletics Run 2025 นำโดยนักวิ่งทีมชาติไทยอย่างบิวภูริพลบุญสอนต้าสองระอัดดาบบังไฟเตอร์ ก็คือทางด้านของณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมแล้วก็โอ๊ตธวัชชัยหีบเอียดและก็อินฟลูเอนเซอร์สาวสายวิ่งนะครับอย่างน้องเอิญจิราพรกมลรังสรรค์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาวะทางปัญญาด้วย พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดากล่าวถึงการจัดกิจกรรมนี้นะครับว่าหลังจากที่ได้รับเลือกเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬากีฬาได้ 5 เดือนกว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของสมาคมกีฬากรีฑาอย่างเป็นรูปธรรมในฐานะองค์กรที่เป็นจุดเริ่มต้นของนักกีฬามากมายปัจจุบันเรามีนักกีฬากีฬาที่อยู่ในการดูแลทั้งนักกีฬากีฬาทีมชาติไทยนักกีฬายุวชนเยาวชนมากกว่า100 คนมีนักกีฬาที่กำลังสร้างชื่อเสียงและนักกีฬาที่เคยสร้างเกียรติประวัติชื่อเสียงแต่ตอนนี้มีปัญหาได้รับบาดเจ็บบางคนก็ทุพพลภาพรวมถึงยังมีเยาวชนรุ่นใหม่ที่ต้องส่งเสริมพัฒนาต้องช่วยเหลือในเรื่องการฝึกซ้อมดังนั้นเราต้องจัดโครงการเพื่อสนับสนุน บุคลากรเหล่านี้ครับทางสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยจึงจัดงานวิ่งขึ้นมาเพื่อเชิญชวนนักวิ่งทุกคนมารวมพลังกันและส่งต่อให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยโดยรายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปจัดตั้งกองทุนสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือนักกีฬากีฬาและสนับสนุนนักกีฬาในการแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับ Thai Athletics Run 2025 ผู้ชนะนอกจากจะได้รับถ้วยรางวัลแล้วนะครับยังจะได้รับหนังสือรับรองผลการแข่งขันที่เป็น Official Certificate จากสมาคมซึ่งถือเป็นเอกสารยืนยันผลงานด้านกรีฑาที่สามารถใช้ได้จริงตามระเบียบของสมาคมและนับเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการออกเอกสารรับรองให้กับผู้ที่มาสมัครวิ่งแข่งขันแบบนี้ Thai Athletics Run 2025 มีกำหนดจัดขึ้นวันที่ 23 ตุลาคมนี้ณสนามศุภชลาศัยภายใต้แนวคิด Run Together Empower Thai Athlete Run Together Empower Thai Athletes นะครับเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย สร้างเสริมสุขภาพและยกระดับประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางด้าน sport tourism โดยมีเส้นทางผ่านแลนด์มาร์คสำคัญเช่น วัดพระแก้ว เสาชิงช้า เยาวราช โดยที่กิจกรรม Thai Athletics Run 2025 แบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 ระยะได้แก่ 21.1 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร และก็ 800 เมตร เป็น Family Run นะครับสำหรับทุกเพศทุกวัยจะได้ร่วมกิจกรรมกันได้ เส้นทางได้รับการรับรองมาตรฐาน นักวิ่งที่เข้าเส้นชัยจะได้รับใบรับรองอย่างเป็นทางการ พร้อมกิจกรรมพิเศษและบูธจากผู้สนับสนุนมากมาย สมัครได้ที่ race.thai.run/tar2025 นะครับ นี่เป็นครั้งแรกครับที่สมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจัด วิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะเป็นครั้งแรกเลยที่สมาคมจัดดังนั้นความพิเศษของรายการเนี่ยนอกจากเรื่องของเป็นการจัดแบบ official โดยสมาคมกีฬากีฬาเหรียญรางวัลของการแข่งขันรายการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีรูปโลโก้ของสมาคม กีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่ง ไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
คุณจะไปวิ่งผ่านกี่มาราธอนมา ได้เหรียญรางวัลใดๆมาเนี่ยคุณจะไม่เคยได้เหรียญที่มีตาสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยอันนี้พิเศษมากๆนอกจากนั้นหลังจากที่คุณเข้าเส้นชัยเนี่ยจะมีบรรดานักกีฬาทีมชาติไทยนำโดยเจ้าบิวภูริพลบุญสอน ไปยืนรองรับอยู่ที่จุดเส้นชัยคุณสามารถเข้าไปเซลฟี่ได้นะ ปกติเวลาคุณไปงานวิ่งเนี่ยสายคอนเทนต์วิ่งเสร็จปุ๊บก็จะต้องมีถ่ายรูปเซลฟี่กับเหรียญกับจุด
อืม
backdrop
ค่ะ
หรือว่าตรงจุด แลนด์มาร์คเช็คอินต่างๆนานางานนี้เนี่ย บางทีได้ถ่ายรูปกับบิวภูริพลบุญสอนหรือนักกีฬากีฬาทีมชาติไทยก็ถือว่าพิเศษหาไม่ได้กับการแข่งขันแบบนี้ในประเทศไทยนะครับ